Baby Lip Balm จ้าลิปบาล์มบำรุงริมฝีปากจ้ะแม่จ๋าใครที่มีปัญหาเนาะแม่น้องปากแห้งปากตกร่องนะคะ แล้วแบบทาอะไรก็ไม่ติดนะคะ คุณพี่มากด Baby Lip Balm ตัวนี้ไปใช้ได้เลยบำรุงยาวนานทั้งวันนะคะ แล้วสีคือจึ้งมากติดทนนะคะ เรียกว่าเป็นลิปที่แบบจูบไม่หลุดแน่นอนใครทา matte แล้วไม่รอดคุณพี่กด Baby Lip Balm ไปใช้ด้วยได้เลยนะคะ ลง matte ก่อนแล้วลงด้วย Baby Lip Balm วันนี้ราคาคือสุดยอดแล้วแม่ ไม่เคยจัดโปรให้แบบลดจึ้งลดฉ่ำขนาดนี้เลยค่ะ เฉพาะในไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวเลยนะ หมดแล้วหมดเลยแอดมินบอกว่าวันนี้เปิดให้เลยค่ะ ร้อยออเดอร์แรกเท่านั้น หมดแล้วหมดเลยนะคะ ใครจะเก็บเก็บได้เลยทั้ง สาม สีสวยมากคุณพี่จ๋าสีไหนสวยสุดค่ะ โอ้โห เลือกไม่ถูกจริง ๆ แม่ กดไปได้เลย สาม สี สาม โทนนะคะ มีทั้งสี เก้าศูนย์หนึ่ง เนาะสีใสอมชมพู เก้าศูนย์สอง สีพีชนะคะ เก้าศูนย์สาม แล้วก็เป็นสีแดงสุขภาพดี จะบอกว่าเขาทิ้ง stain สีที่แบบสวยมากคุณพี่ได้ feel แบบ look ปากแบบตื่นมาอุ๊ยปากอมชมพูกันไปเลยนะจ๊ะพี่พี่ๆจ๋าสามารถทาก่อนนอนก็ได้อย่างน้องเนี่ยชอบใช้ทาก่อนนอนตื่นมาจะรู้สึกว่าอุ๊ยปากชุ่มชื้นมากๆเลยแม่เพราะว่าเขาให้ balm มาแบบแน่นๆกันไปเลย อุดมไปด้วยวิตามินบำรุงริมฝีปากฉ่ำวาวสุขภาพดีนะจ๊ะใครที่มีปัญหาปากแห้งปากคล้ำปากดำเสีย คุณพี่กด lip balm Baby Baby Lip Balm ตัวนี้ไปใช้ได้เลย วันนี้ สาม หลอดจากราคาเต็ม สามร้อยเก้าสิบ เหลือแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเลยจ้ะลูกค้าใหม่กดติดตามเข้ามาได้เลยน้องมีคูปองส่วนลดเพิ่มเติมให้ด้วยสำหรับลูกค้าใหม่วันนี้คุณพี่กดแชร์กดติดตามเข้าหัวใจรัวๆมาได้เลยนะจ๊ะอุ๊ยแม่ตอนนี้ตะกร้า flash sale ก็คือขึ้นฮอตไฟลุกไฟไหม้แล้วค่ะใครยังไม่กดตอนนี้ระวังจ่ายราคาเต็ม สามร้อยเก้าสิบ บาทนะไซส์ใหญ่จุจ่าย ยี่สิบ กรัมแม่ใช้กันไปยาวๆพกพาง่ายนะคะ แล้วก็ใช้งานง่ายด้วย ราคาจึ้งมากนะคะ ใครได้รับแล้วคุณพี่มาอวยมาเออมาอวยมาอวดหน่อยเนาะใครได้ราคาถูกกว่า สามร้อยเก้าสิบ บาทบ้างคุณพี่จ๋ามีใครได้ถูกกว่านี้ไหมนะคะ มีใครได้ถูกกว่านี้ไหมมาอวดน้องหน่อยนะแม่นะ วันนี้จึ้งให้เลยแม่ราคาคือแบบลด flash sale ไปเลยค่ะเหลือแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้ไปถึง สาม หลอดเลยแม่ ปกติ หนึ่ง หลอดนี่ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เลยนะ วันนี้น้องเปิด flash sale ให้เฉพาะในไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวเลย อย่างที่คุณพี่เห็นก็คือตะกร้าไฟลุกไฟไหม้แล้วค่ะใครยังไม่กดสั่งซื้อยังไม่กดชำระเงิน ระวังไม่ทันเพื่อนนะคะ มีกี่สีคะมี สาม สีเลยแม่มีสีใสอมชมพูสีพีชนะคะ แล้วก็สีแดงสุขภาพดีสวยทั้ง สาม สีน้องแนะนำกดไป สาม สีเลยแม่ แล้วเขาเป็นลิปที่แบบเปลี่ยนตามค่า พี เอช ของแต่ละบุคคล เพราะฉะนั้นคือแต่ละคนทาก็คือจะได้ลิปที่แบบสีแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะพี่พี่จ๋าแต่ไม่ได้แบบแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเนาะตัวนี้อุดมไปด้วยวิตามินนะคะบำรุงริมฝีปากให้เออฉ่ำวาวสุขภาพดีเลยแม่บำรุงยาวนานตลอดทั้งวันเลยสามารถทาได้ทั้งวันเลยจ้ะพี่พี่จ๋านะคะเขาจะมีความเนื้อ balm เนื้อ gloss เนื้อฉ่ำวาวนะคะ ทาทับลิป matte ได้เลย แล้วที่สำคัญคือทาแล้วไม่ตกร่องแน่นอนแม่นะคะ ทิ้งไว้สักพัก stain สีเขาก็จะเริ่มชัดขึ้น ราคาคือคุ้มมากๆเลยวันนี้เหลือแค่ ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเลยแม่ ใครยังไม่กดไม่ทันเพื่อนแน่นอนแอดมินกระซิบมาว่าเตรียมแพ็คออเดอร์แล้วค่ะ จะปิดตะกร้าแล้วนะแม่จ๋าใครไม่ทัน ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเตรียมจ่ายราคาเต็ม สามร้อยเก้าสิบ บาทได้เลยนะ ราคาปกตินะคะหนึ่งหลอด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท วันนี้น้องเปิด flash sale ให้เลยพี่ๆค่ะสามหลอด ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเลยจากใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลยนะ จะส่งฟรีไหมคะมีคูปองให้ด้วยนะคะพี่ๆสาเก็บคูปองซ้ายมือบนกันได้เลยนะใครไม่เห็นคูปองไม่เห็นตะกร้า flash sale พิมพ์เข้ามาสอบถามได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวน้องย้ำหมุดปักหมุดให้เลยจ้าใครยังไม่ชำระเงินนะคะ ต้องรีบชำระเงินหน่อยนะไม่งั้นไม่ทันเพื่อนจริงๆ คุณพี่ค่ะแอดมินบอกว่าจะปรับราคาแล้วนะ ตอนนี้นะคะน้องทิ้งให้พี่ๆไปชำระเงินนะคะ ไม่เกิน ยี่สิบ วินาทีเท่านั้นเลยแม่รีบกดรีบเก็บชำระเงินกันไปได้เลยนะ ใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวน้องเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลยนะจ๊ะ